สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับถามเข้ามาว่า แม็กกี้ใช้กล้องอะไรบ้างในการถ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิป TikTok หรือว่าคลิปท่องเที่ยวต่างๆนะครับผมก็ วันนี้จะมา บอกนะครับว่าใช้กล้องอะไรบ้างนะครับผมก็ หลักๆก็จะมีกล้องประมาณ หนึ่ง สอง สาม ประมาณสี่ตัวครับ แต่กล้องหลักๆที่ใช้คือกล้องตัวนี้ครับที่ถ่ายที่ถ่ายอยู่ตรงนี้นะครับก็คือ Sony เอ เจ็ด Mark สาม นะครับผม Sony เอ เจ็ด Mark สาม เป็นกล้อง Full Frame นะครับจับคู่กับเลนส์ Tamron ยี่สิบแปด เจ็ดห้า นะครับผมมันก็จะได้ช่วง wide แล้วก็ระยะซูมได้นิดนึงนะครับส่วนอีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็น Sony แซด วี อี สิบ นะครับคือตัวนู้นก็ตัวนั้นก็จะเป็นอีกกล้องหนึ่งซึ่งจอมันสามารถพับได้ นะครับมันก็จะทำให้เราเห็นเห็นหน้าตัวเองได้เวลาถ่ายนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่เพื่อนถามว่าเอ้ยแล้วเวลาขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยใช้กล้องอะไรนะครับ ใช้กล้อง GoPro Max นะครับ GoPro Max ตัวนี้มันจะถ่ายเก็บวิว สามร้อยหกสิบ องศาเลยเวลาที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์ ผมก็จะ ใช้อีเจ้าตัวนี้นะครับผมจับคู่กับ ไม้เซลฟี่อย่างนี้นะครับพอถ้าใช้ไม้เซลฟี่อันนี้แล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ เหมือนแบบ มีคนถ่ายให้ตลอดเวลานะครับเดี๋ยวดูผลลัพธ์จากกล้องตอนนี้นะครับที่ถ่ายอยู่ เนี่ยครับ ต้องใช้ไม้เซลฟี่ที่ที่ยาวหน่อยแล้วก็ ถือในองศาที่มัน พอดีนะครับต้องเรียนรู้ที่จะใช้หน่อยการใช้ ไอ้เจ้า GoPro Max เนี่ยมันมันต้องใช้มือหนึ่งจับนะ คือถ้าขี่มอเตอร์ไซค์มีคลัตช์ก็จะแบบอันตรายผมเลย ใช้เวฟนะครับผม เวฟ มันเป็นมอเตอร์ไซค์ไม่มีคลัตช์แล้วแบบ นั่นแหละมือหนึ่งบิดบิดอีกมือหนึ่งก็จับไว้อย่างเงี้ยนะครับผมพอตอนขี่มันก็จะเหมือนมีคนถ่ายให้เราตลอดเวลา แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น เอ่อ GoPro นะครับผมเอามาคล้องกับคอ เพื่อ เวลาเดี๋ยว สถานการณ์ที่แบบต้องไปเจอ ไปเจอแบบอะไรทันทีทันใด อะไรเงี้ยครับผมจะคล้องไว้ที่คอตลอดเวลาแล้วก็พอกดปั๊บมันก็ถ่ายได้เลยเงี้ยครับก็ก็มันก็จะเหมือนคล้ายๆกับ วิวแทนสายตาของเรานะครับ แล้วก็เวลาเราจะจัดเฟรมจัดมุมภาพมุมกล้องอะไรเงี้ยครับผมก็ กล้อง Sony ตัวนี้เนี่ยที่ผมใช้อยู่เนี่ย มันสามารถเชื่อมต่อกับมือถือเอาไว้เป็นจอมอนิเตอร์ได้นะครับสามารถกดถ่ายกดเปลี่ยนโหมดเป็นวิดีโอเป็นภาพนิ่งได้ ก็ก็ สั่งงานจากมือถือได้เลย ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมกล้องที่ใช้ บางทีก็ใช้กล้องมือถือถ่ายบ้างแบบในช่วงเวลาที่เร่งด่วนอะไรเงี้ยนะครับผมก็มือถือนี่ก็ช่วยได้เยอะแต่ถ้าอยากได้ภาพสวยๆก็น่าจะเป็นกล้อง สองตัวนี้นะครับ ประมาณนี้ครับผมก็ ผมมาแนะนำเฉยๆว่าที่ถ่ายไปเนี่ยที่ผมใช้ถ่ายเนี่ยใช้กล้องอะไรนะครับก็ส่วนเรื่องการรีวิวกล้องแบบยี่ห้อต่างๆเนี่ยเพื่อนๆหาดูได้ตามเน็ตเยอะมากเลยนะครับมีคนทำรีวิวแบบละเอียดไว้เยอะมากเลย ครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับอ๋อส่วนกล้องติ๊ก ที่ผมใช้ถ่าย TikTok ก็เป็นตัวนี้แหละครับ ก็เป็นตัวนี้สองตัวนี้นะครับผม ตัวใดตัวหนึ่งสลับกันไปสลับกันมาเนี่ยนะครับ แล้วก็ไมค์ผมใช้ไมค์อันตัวนี้ใช้ Rode Rode Wireless Go สองนะครับ แล้วก็ ไมค์อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Rode Video Mic Pro นะครับเป็นไมค์บูม ครับขอบคุณมากๆครับประมาณนี้ครับ